อยากจะทำขนมช้อนโต๊ะก็มีแล้วอุปกรณ์ก็มีครบแต่หน่วยของสูตรเป็นกรัมแล้วจะชั่งยังไงวันนี้หมิวจะมาทำให้ทุกคนดูนั่นเองค่ะซึ่งนี่นะคะก็จะเป็นช้อนโต๊ะเนาะเดี๋ยวเราจะมาชั่งแป้งกันอย่างเช่นถ้าตามสูตรบอกว่าชั่งแป้งสามสิบกรัมแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหนึ่งช้อนโต๊ะกี่กรัมมาดูกันเลยค่ะวิธีในการชั่งนะคะเราก็จะตักแป้งขึ้นมานะคะแล้วเราก็จะใช้ด้ามที่เรียบนะคะปาดนะคะอ่ากดกดเขาให้เท่ากับขอบของช้อนค่ะอ่านี่แหละค่ะคือหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วจะเท่ากับกี่กรัมเดี๋ยวมาชั่งกันเลย นี่ก็คือตาชั่งนะคะแล้วเราก็วางจานลงไปแล้วเราก็เทลงไปค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะของแป้งข้าวโอ๊ตนะคะเท่ากับห้ากรัมเพราะฉะนั้นเราต้องการชั่งตามสูตรสามสิบกรัม ก็จะต้องชั่งอยู่ที่หกช้อนโต๊ะค่ะมาชั่งกันเลยนี่นะคะเราก็ชั่งลงไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องชั่งหกช้อนโต๊ะค่ะนี่นะคะช้อนที่สองนี่แล้วก็กดๆนะคะให้เขาเรียบๆช้อนที่สาม อ่าช้อนที่สี่ ช้อนที่ห้า ช้อนที่หกเย้เป๊ะมากเลยค่ะก็จะอยู่ที่ยี่สิบเก้ากรัมค่ะขาดเกินหนึ่งกรัมไม่เป็นไรนะคะไม่ได้ส่งผลต่อสูตรมากค่ะแต่ว่าอย่าเกินเกินสัก สามสี่ กรัมเนี่ยไม่ได้เลยนะนี่ค่ะก็คือข้าวโอ๊ตสามสิบกรัมนะคะก็จะอยู่ที่หกช้อนโต๊ะเพราะฉะนั้นท่านไหนอยากรู้ว่ามีอะไรกี่กรัมต้องใช้กี่ช้อนลองคอมเมนต์มาบอกได้นะคะเดี๋ยวหนูจะมาทำให้ดู วันนี้ทุกคนก็รู้แล้วนะคะว่าหนึ่งช้อนโต๊ะของแป้งข้าวโอ๊ตเนี่ยก็คือห้ากรัมเพราะฉะนั้นลองเอาเทคนิคนี้วิธีนี้ไปใช้ในการทำขนมได้เลยนะคะแต่อย่าเอาไปตวงกับของเหลวนะไม่เหมือนกันถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แล้วทุกคนชอบฝากกดหัวใจกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะและหมิวจะเอาเทคนิคดีๆในการทำขนมง่ายๆมามอบให้กับทุกคนทางช่องขนมของหมิวสำหรับวันนี้หมิวไปแล้วค่ะบ๊ายบาย